ใครที่กำลังมองหาห้องเช่าโซนบางซื่อบางซ่อน แวะมาดูห้องนี้กันได้เลยนะ รับรองว่าโดนใจแน่นอน คลิปนี้นะมีภารกิจต้องไปทำความสะอาดคอนโดให้เช่า เพราะน้องที่เช่าคนเก่าออกไปเราก็ต้องไปทำความสะอาดเพื่อรับคนใหม่เข้ามา นี่ค่ะ ถึงหน้าห้องที่ปล่อยเช่าแล้วนะ ไปดูภายในห้องกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ซ้ายมือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าขวามือก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วต่อถัดต่อไปก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ ถัดไปก็จะเป็นห้องครัวตู้กับข้าว แล้วก็มีที่ล้างจานตรงระเบียงก็จะมีราวตากผ้าให้ดูด้วยนะ กลับวนเข้ามาในห้องก็จะมีโซฟาขนาดใหญ่ สาม ที่นั่ง ตรงเตียงนอนก็จะ on top ไปด้วย topper ยางพารานอนแล้วนุ่มสบายเลยนะ วิวตรงระเบียงห้องนอนมองดูแล้วก็ฮิวใจมากเลย เพราะเป็นวิวโล่ง ตอนกลางคืนถ้านอนไม่หลับก็นอนนับรถบนทางด่วนได้เลยนะ เดี๋ยวก็เผลอหลับไปเอง ไปดูภาพรวมภายในห้องกันอีกรอบนึงว่ามีอะไรบ้างไปดูกันได้เลยนะ ว่างตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมให้เข้าอยู่แล้วนะ ถ้าใครสนใจก็ทักใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ